สวัสดีค่ะ มะม่วงหิมพานต์ ยอดกำลังสวยงามมาก ยอดกำลังแตกเต็มไปหมดเลย ส่วนช่อดอกก็เริ่มชัดเจนแล้วค่ะ ชัดเจน ตามสัญญาค่ะ ถ้าดอกบานเมื่อไหร่ก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆชม ว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่อร่อยนักอร่อยหนา แล้วก็มีราคาสูง หน้าตาน้องเป็นเช่นไร ดอก หลายท่านอาจจะรู้จักอาจจะเคยเห็น แต่หลายท่านที่ไม่รู้จักก็มี ก็ปนๆกันนะคะ ท่านไหนที่รู้จักแล้วก็ขออภัย <laughs> ท่านไหนที่แบบไม่รู้จักก็ถือว่าเราได้แชร์กัน เพราะว่าต้นอ้อก็ชอบดูคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดู YouTube บางอย่างเราก็ไม่รู้ เราก็สามารถที่จะค้นหาได้จากใน YouTube เลย ช่วยได้ช่วยได้ อุ๊ย อันนี้มีนกมาอุจจาระใส่ดอกแล้วก็ใส่ใบ น่าจะติดผลแน่นอนค่ะ เยอะเลย ทุกกิ่ง ไม่ว่าหันไปกิ่งเล็กกิ่งน้อย อันนี้ใบร่วง ร่วงแล้วก็ยังไม่หลุดอยู่มาติดกัน ผูกพันกัน อันนี้ร่วงแล้วก็ยังอยู่ โอเค มีทุกช่อจริงๆเลย ที่ออกมาใหม่ก็มี แต่ว่าสูงเกินเอื้อม อันนี้ก็สูง 2 เมตรกว่าค่ะ จริงๆน่าจะสูงมากกว่านี้ แต่เราก็ทำการตัด อันนี้ตัดที่ประมาณ 1.70 เมตร ตอนแรกก็ไม่ถึงหรอกค่ะ แล้วเขาก็โตขึ้นมา ก็กลายเป็นความสูงที่เกิน โอเค ไม่ว่ามุมไหนเราดูรอบต้นแล้วนะคะ ต้นประมาณนี้ค่ะ ต้นไม่ค่อยใหญ่มากแต่อายุ 5 ปีแล้ว โอเค สวัสดีน้องมะม่วงหิมพานต์